อันนี้ครับกลับมาอยู่ในบรรยากาศของมวยมันสนั่นเมืองกันต่อนะครับนี่ที่กำลังเห็นไว้ครูอยู่นี่เป็นฝ่ายแดงในคู่ที่สองนะครับก็คือโชคดีเพชรแสงทองส่วนฝ่ายน้ำเงินครับคมเพชรก๋วยบางคอแหลมหรือว่าจ่าติ๊กอุบลนะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อให้หนึ่งปอนด์ครับหนึ่งร้อยสิบหกกับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับ
ดูนะครับว่าโอ้โหโชคดีวันนี้ถือว่า ชกละเอียดนะครับเลือดออกแล้วก็ออกหนักๆโดยเฉพาะหมัดตัดลำตัวนี่เห็นผลครับ
อ่า เตะซ้ายไปครับคมเพชร อ่า ลูกพี่สั่งลุยครับพี่ก๋วยครับเอาถีบไว้ก่อนครับโชคดี เตะซ้ายครับพยายามจะหวดล่างคืน วืดวาดไป เตะซ้ายมาเอ้ยมาซ้ายมาซ้ายเซครับแล้วก้นจำเบ้าต้องนับครับโอ้โหอีกเสี้ยววิครับ ไม่งั้นคุณพระระฆังช่วยแต่ว่าโดนนับแล้วไหวไม่ไหวก่อนหน้านี้โดนสะสมมาเยอะด้วยครับ
โอ้โหนี่ครับมาย้ำชัยไปครับโอ้โหสะใจเลยครับโชคดีเพชรแสงทอง โอ้โหนี่ครับ มาคมเพชรแกไป พลาดแหละครับ ย้ำชัยไปเลยนะครับนี่ มาท้ายปีต้นปีครับ มาดูมาดีใจดูครับมาทาผายมือ โอ้โหดูครับ มาก็ถือว่าระบบการป้องกันตัวนี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทำเขาได้เหมือนกันครับทำเขาได้แต่ว่าโดนดูครับ มา ฮุกซ้ายกับฮุกซ้ายครับโอ้โหแต่ว่าของฝ่ายแดงนี่มันเน้นเน้นแน่นแน่นกว่าครับ โอ้โหดูครับ